ผมมาพร้อมกับกล้วยหอมฮะ ปกติถ้าเราได้กล้วยหอมมานะแล้วก็แกะอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ โอ้ที่เขาพูดกันง่ายเหมือนปอกกล้วยมันคืออย่างนี้ครับอันนี้เราก็ได้กิน อร่อยครับ นี่คือวิธีการแกะกล้วยของเรานะมันคงไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่ก็จะเห็น เจาะไปตรงกลางนะเจาะตรงกลางลูกแล้วก็ฉีกเนี่ยฉีกอย่างนี้ออกมาแล้วก็กินกล้วยแบบนี้เนี่ย อันนี้ครับเป็นครั้งหนึ่งที่ผมได้คุยกับผู้บริหารในห้องประชุมนะพอดีวันนั้นเนี่ยมันมีกล้วยหอมอยู่ผมก็เลยหยิบกล้วยหอมนี้ขึ้นมา แล้วผมก็บอกเขาว่าเอ๊ะ ปกติเราปอกกล้วยหอมกันยังไงอ่ะแล้วก็บอกว่าเขาก็ปอกว่า ปอกกล้วยหอมกันแบบนี้ผมก็โอเคปกติ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนเขาปอกกล้วยหอมแบบเนี้ยผิดปกติไหม เขาบอกเฮ้ยคงไม่มีใครทำกัน ในบางสภาวะบางเหตุการณ์นะครับน้องบางคนเนี่ยเขาไม่อยู่ในสภาวะแบบที่มือสองมือพร้อมที่จะ หยิบกล้วยหอมขึ้นมาแล้วก็ใช้สองมือปอกนี้ได้จริงไหมฮะ ในการทำงานของพวกเราเนี่ยฮะมันคือกับดักอันหนึ่งเลยฮะเราเนี่ยใส่ใจแต่ผลลัพธ์โดยมองที่ว่าไอการปอกกล้วยหอมเนี่ยด้วยประสบการณ์ฉันนะต้องปอกกล้วยหอมแบบนี้ แต่กลายเป็นว่า พอเราไปเห็นกระบวนการทำงานของน้องเราเขาทำแบบอย่างนี้ฮะปอกกล้วยหอมแบบเนี้ยเราบอกไม่ถูกใช้ไม่ได้ แต่เราไม่ได้ทำนึงลืมไปฮะว่าจริงๆแล้วน้องก็ไม่ได้อยู่ในสภาวะแบบเดียวกับมือปกติสองมือนะ เขาอาจจะบาดเจ็บมือนึงหรืออาจจะบาดเจ็บทั้งสองมือเลยก็ได้ในตอนนั้น การบาดเจ็บนี่เป็นยังไงฮะมีทั้งภาระงานที่ติดค้างอยู่ หรือมีเรื่องราวที่ต้องยังทำอยู่ แต่เขาทุ่มเทจริงไหมการที่จะก้าวข้ามกับดักผมใช้เทคนิคนี้ฮะ3ตัว ผมย่อเป็นตัวย่อให้จำง่ายๆฮะ TEA T ที่แปลน้ำชาเนี่ยครับ T ตัวแรกฮะแปลว่า touch เราลงไปสัมผัสกับงานของน้องเขาเลยเพื่อให้เข้าใจฮะว่า1 2 3ทำอะไรน้องเขาทำได้ไหมติดขัดไหมอันนี้อันที่หนึ่งเนาะ อันที่สองฮะคือ eye ฮะ ตาเราเนี่ยฮะมองไปสอดส่องไปดูหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่ต้องคิดแล้วเราต้องมาพิจารณาเพื่อจะสนับสนุนเพิ่มเติมกับเขา อันที่สามฮะ ฟังไอเดียของน้องเขาซะบ้าง ตั้งคำถามถามน้องเข้าไปงานนี้จะทำให้ดีทำยังไงงานนี้จะทำให้สำเร็จต้องทำอย่างไรเราฟังไอเดียเขาครับ ถ้าน้องเขาติดขัดอะไรเราค่อยช่วยมันควรจะเป็นจุดเริ่มต้นแบบนี้ฮะตัวเรากับน้องไม่เท่ากันจำได้ไหมฮะที่ผมบอกว่าไอการ ปอกกล้วยหอมเนี่ย เราจะปอกแบบนี้อันนี้คือเรามีประสบการณ์เราทำแบบนี้ เห็นไหมเราเดี๋ยวปอกแบบนี้ แต่น้องเขาเนี่ย เขาก็มีประสบการณ์ฮะแต่เขาไม่อยู่ในปัจจัยที่จะปอกกล้วยหอมแบบนั้นอย่าเพิ่งไปบอกว่าไม่ถูกต้องฮะฟังเขาก่อนนี่คือเครื่องมือที่ผมใช้ฮะ TEA T touch ไปสัมผัส E I ใช้สายตามองฮะ แล้วก็ A ask ถามเขาฮะคุยกับเขา แล้วเราเนี่ยจะช่วยเขาได้ตรงจุดไหนให้เหมาะเพื่อทำให้น้องเขาเติบโตทางความคิด แล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จจริงไหมครับ เป็นประโยชน์นะฮะสำหรับคลิปนี้ กับดักที่ต้องก้าวข้าม มาโนดพี่เลี้ยงนักบริหาร